สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กำลังจะไปส่งน้องฟ้าใสที่โรงเรียนนะจ๊ะสาวน้อยของเราอัปเดตภาษาอังกฤษให้หน่อยค่ะ ไม่นะ <laughs> ทุกคนคะวันนี้ก็เป็นเช้าวัน ฤดูสปริงนะคะ ตอนนี้นะคะ ดอกไม้ใบไม้ออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมภายใน1อาทิตย์นะคะ คิดว่าเราจะได้พาคุณผู้ชมไปดูดอกไม้สวยๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราก็จะไปส่งน้องฟ้าใสนะคะ
ตาสีน้ำตาล
ตาสีน้ำตาลไหนโชว์พี่ๆกันหน่อยหลดสีน้ำตาล
ดูเลยนี่
โอ้ คุณผู้ชม
ปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอโชว์พี่เขาหน่อยอ่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกำลังจะออกไปโรงเรียนกันนะคะ ก็น้องฟ้าใสตื่นแต่เช้า 7:30นะคะ แล้วก็ หาข้าวทานเองนะคะ ซึ่งตอนนี้
แม่ไม่เคยลงมา
แม่ตื่นลงมาไม่ทัน คือวิกกี้ทำกับข้าวเอาไว้ให้หมายถึงว่าทำเมื่อวานนี้เอาไว้แบบแกงหม้อใหญ่เช้ามาเราก็น้องเขาก็อุ่นกินได้เลยนะคะ ซึ่ง เป็นแม่ที่ไม่ดีมาก แต่ว่าเขาโตแล้วเขาต้องทำกินเองเขาแค่อุ่นแล้วก็เอาเขาใส่ปากเท่านั้นเองไม่ได้หรอลูก
ไม่ได้อ้างอย่าอ้าง
ไม่ได้อย่าอ้างอย่าอ้างนะคะ โอเค เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปส่งนางที่โรงเรียนกันเลยค่ะเดี๋ยวสาย เดี๋ยววิกกี้นะคะจะไปทำงานต่อแต่ว่าก่อนที่จะไปทำงานเดี๋ยวทำอาหารไปทานกับเพื่อนๆที่ทำงานดีกว่านะคะ วันนี้วิกกี้ทำแค่ครึ่งวันนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะทำส้มตำลาวนะคะ ไปกินกับเพื่อนๆเอ้ยต้องส้มตำนี่ต้อง ตำแล้วไปกินกับเพื่อนๆนะคะ ถึงจะ อร่อยแซ่บเนาะต้องมีเพื่อนแย่งกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิกกี้ก็จะชอบทำไปแย่งกินกันกับเพื่อนนะคะ แย่งกันกินนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะ กะปิใส่น้ำปูนะคะน้ำปู ลงไปนิดนึง เพิ่มความแซ่บความนัวจ้ะ น้ำมะขามเปียกผสมกับน้ำตาลนะคะ เข้าไปเยอะๆมะขามเปียก จะได้มีน้ำ เดี๋ยวเราจะผสมแค่น้ำยำน้ำส้มตำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปคลุกที่ทำงานนะคะ มันจะได้แซ่บเนาะไม่งั้นมันจะช้ำหมด ใส่ปลาร้ ปลาร้าสองแบบ ดอง น้ำนิดนึง แซ่บดีลืมมะนาวใส่มะนาว แซ่บอีหลีด้วยจ้า แซ่บคักแซ่บว่าคุณผู้ชม ให้ดู เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ ค่อยเจอกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็ ขับรถมาจากที่ทำงานนะคะเลิกงานเรียบร้อยแล้ว ขับรถมารับลูกนะคะ อยู่หน้าโรงเรียนลูกแล้วค่ะ ขับรถยังกับบินเลยค่ะเพราะว่า กลัวมาไม่ทันนะคะ ซื้อกับข้าวมาฝากนางด้วย ข้าวผัดกุ้ง ร้านอาหารไทยที่วิกกี้ทำนั่นแหละค่ะ เมื่อกี้นะคะก็กินอาหารเที่ยงกับเพื่อนที่ทำงานไปแล้วค่ะกินส้มตำที่วิกกี้ทำเมื่อเช้านี้นะคะ ลืมถ่ายคลิปคุณผู้ชมเพราะว่า กินกันอย่างไวมากกลัวมารับลูกไม่ทันนะ รอนางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะออกมาแล้วล่ะค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากทุกคน รู้สึกเลยร้อนอะในรถอะเข้ามานั่งในรถแล้วร้อน เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาอัปเดตฟ้าใสกันนิดนึงฟ้าใสนะคะตอนนี้กี่ปีแล้วอะ1 ปี กับกี่เดือนล่ะ นางมาเดือนอะไรอะนางมาเดือน สิงหาวันที่27สิงหาปี 19นะคะ ตอน แล้วก็ปี20ผ่านไปแล้วตอนนี้ปี21ปี21ตอนนี้มกรากุมภามีนา เมษา เท่ากับว่า1ปีกับประมาณ กี่เดือนล่ะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนา เมษา1 ปีกับ 8 เดือนแล้วนะคะคุณผู้ชมฟ้าใสนะ1 ปีกับ 8 เดือน ภาษาอังกฤษเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ภาษาอังกฤษน้องถือว่าดีขึ้นมากๆนะคะ ตอนนี้นางสื่อสารภาษาอังกฤษกับเพื่อนกับครูที่โรงเรียนโดยที่ไม่ต้องใช้iPad หรือแปลภาษาแล้วนะคะ ยกเว้นว่าใช้ในมือถือก็คือ Google กับคำศัพท์ที่มันยากนะคะ แต่ก่อนแปลทั้งหมด มี iPad แล้วก็แปลยาวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วคุณผู้ชมใช้แปลแค่ คำศัพท์บางคำศัพท์ถามว่าแม่รู้ได้ไงนะคะ รู้เวลาเพื่อนมานอนที่บ้านนะคะ ก็จะน้องเขาก็จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็น้องก็จะมีแชทกับเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ คือเขาจะมีเขาเรียกอะไร Snapchat นะคะ แล้วเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันนะคะ ซึ่ง นะคะ แล้วบางทีวิกกี้ก็แอบได้ยินด้วย นางพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนมากขึ้นนะคะ ก็คือบุคลิกของฟ้าใสเนี่ยอยู่กับวิกกี้เนี่ยก็จะไม่พูดไม่คุยอะไรอย่างนี้นะคะ ภาษาอังกฤษจะไม่พูดเลย แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะคะ ซึ่งจะวิกกี้คิดว่าวัยรุ่นสมัยนี้น่าจะเป็นแบบนี้ก็คืออยู่กับเพื่อนก็จะเป็น อีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะแบบกุตู้วุ กุตู้วุอะไรอย่างเงี้ยโวยวายพูด พูดจาไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นธรรมดาของวัยรุ่นนะคะวิกกี้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กเนาะเราก็อย่าไปถือสาเขาเลยเพราะถ้าเขาพูดไม่เพราะอะไรเงี้ยก็เรื่องของเขาเนาะเพราะว่าเราแล้วเขาพูดเพราะก็โอเค แต่อยู่กับเพื่อนก็อีกเป็นอีกแบบหนึ่งก็เราก็เข้าใจ เพราะว่าตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็เป็นนะคะ แล้วก็เรื่องการแต่งตัวเนี่ย อาจจะมีทางผู้ใหญ่ฝั่ง คุณพ่อของน้องก็เตือนมา บอกว่าอย่าแต่งตัวโป๊นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณผู้ชมคะเอาจริงๆนะวิกกี้ก็ไม่ได้แบบ จะขัดคำสั่งอะไรของผู้ใหญ่ฝั่งโน้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรื่องการแต่งตัวเนี่ยขอให้ลูกนะคะ แต่งตัวให้มันถูกกาลเทศะคือ ถ้าไปทำอะไรกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็แต่งตัวให้มัน สุภาพ แต่ถ้าเกิด chill out กับวิกกี้อะไรอย่างเงี้ยกับคุณอาเลนเงี้ยน้องจะแต่งตัวยังไงก็ได้เราไม่ถือบอกตามตัวว่าไม่ถือมันไม่ได้ คือการแต่งตัวเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกว่า จะทำให้คนคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าดีหรือไม่ดีนะคะ หรือเป็นคนเลว แต่ว่าการแต่งตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะคะ บางคนก็วัยรุ่นสมัยนี้บางทีเขาก็อยาก โชว์เนื้อหนังมังสาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็โยนโยนกันไป ถ้ามันไม่ได้โป๊จนเกินไปนะคะ อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็วิกกี้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา จะไม่ไปฟิตเรื่องการแต่งตัวของลูกนะคะ เพราะว่าจะไปโฟกัสที่เรื่องของเขาเป็นเด็กดี แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ ช่วยงานบ้านอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่า วัยรุ่นสมัยนี้ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่มันแบบ เสียงออดดังแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องกำลังจะออกมานะคะ ก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมวิกกี้ก็มาอัปเดตนะคะ เรื่องการแต่งตัวของน้อง แล้วก็เรื่องภาษาอังกฤษของน้องนะคะ ซึ่งตอนนี้พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางครั้งก็มี เผลอพูดภาษาอังกฤษกับวิกกี้บ้าง วันก่อนพูดกับแมวได้ยินนะคะว่า long time no see ก็ประมาณนี้คือแบบภาษาอังกฤษ accent อะไรของน้องเนี่ยจะดีกว่าวิกกี้เยอะ แล้วก็พูดชัดกว่าวิกกี้เยอะ เพราะว่าเขามาเรียนเริ่มต้นที่นี่เลยนะคะ ตั้งแต่อายุกี่ปีละ นางมาตั้งแต่10ขวบใช่ไหมตอนนี้นาง12แล้วเนาะก็คืออย่างเราเขาก็เรียนโรงเรียนที่นี่เต็มตัวไง อย่างวิกกี้มาวิกกี้ก็เรียนแค่ เขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษพื้นฐาน นะคะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะคะ แต่กว่าจะประสบความสำเร็จนี่น้องก็ต้องฝ่าฟันหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่า ต้องอดทนนะคะ เจอเพื่อนที่โรงเรียนพูดภาษาอังกฤษครูพูดภาษาอังกฤษมันต้องอดทนแค่ไหนนะคะ ถึงจะผ่านจุดจุดนี้มาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่มาเรียนเมืองนอกเนี่ย ถ้าเกิดคุณได้ภาษามาเกิน 80%เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีต่อตัวคุณนะจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เลยทุกอย่างมันก็จะต้องใช้ความอดทนนะคะ ซึ่งฟ้าใสเนี่ยต้องบอกว่านางมีความอดทนมากๆนะคะ เพราะว่าตอนที่เกิดโควิดน่ะคือก่อนที่จะเกิดโควิดนางก็เริ่มมีเพื่อนแล้วใช่ไหมพอโควิด มาเนี่ยทุกอย่างมันก็drop ไปทำให้พอเปิดเรียนมาโรงเรียนใหม่เนี่ยเป็นการหาเพื่อนใหม่อีกทีหนึ่งซึ่งก็ถือว่า ยากเหมือนกันอุ้ยคุณผู้ชมวันนี้นางเดินมากับเพื่อนค่ะ มีเพื่อนแล้วจ้า <laughs> มันก็เหมือนเป็นการสร้างเพื่อนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนกลุ่มเก่าก็ยังมีอยู่ แต่ว่า มันก็ต้องมีคนกลุ่มใหม่เข้ามานะคะ นางก็เริ่มที่จะ คบกับเพื่อนใหม่ ๆนะคะ ก็ ต้องใช้ความพยายามและความกล้าในการมีเพื่อน ในการเรียนที่นี่นะคะ เพราะอย่างนั้นก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยแล้วกันนะคะ คุณผู้ชม เอาละค่ะ เดี๋ยวนางมาแล้วนะคะ สงสัยนางไม่อยากออกกล้องเมื่อกี้ต้องขอปิดกล้องก่อน
ทำรถติดเป็นแถวเลยบอกให้
<laughs> ไม่เป็นไรลูก เขาอย่างนี้แหละเขาจอดให้เด็กนักเรียนไปอยู่เขาถ้าเห็นเด็กอ่ะ
ไม่ซื้ออะไรมาให้น้องวันนี้
แม่ซื้ออะไรมาให้เนอะสวัสดีค่ะหรือยังค่ะ
ทำไมไม่ ซื้อผัดมาม่ามาให้
ผัดมาม่าไม่มีลูกเขาไม่มีผัดมาม่าเด้เขามีผัดซีอิ๊ว
อ้าวเหรอ
มีผัดซีอิ๊วผัดไทยแค่นี้แหละ เส้นน่ะ
ไม่ซื้อข้าวผัดกุ้งให้ฉันเหรอ
อืมเอาไหม
อ๋อ
เอาของนาเรนผัดซีอิ๊ว
จะไปไอซ์สเก็ตเหรอวันนี้
บาเลนไปฉีดวัคซีนลูก
อ๋อ
มาพรุ่งนี้นะ โอเคนะ
ไปไหม
แม่ขอโทษ ต้องไปพาดาเลนไปฉีดวัคซีนวันนี้
ไปยัง
ไปกลับบ้านเนาะ
น้องไม่ไปฉีดวัคซีนกับ
ไม่ไปเนาะ
เออ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยลูก
กลับบ้าน
กลับบ้าน <laughs> ไปค่ะกลับบ้าน How the noodle babe?
It was fine.
It is fine that they have poop in there.
Huh?
That they have poop in there.
Yeah, I saw they added extra food this time.
Okay. สายแม่บอกดาเลนว่า จะสั่งอาหารอะไรไหมที่ร้านไทยพอตดาเลนบอกว่า เอาผัดซีอิ๊วใส่ poop แล้วก็ใส่ beef อะข้าวผัดเป็นยังไงลูกแซ่บบอ อร่อย แต่อร่อยไม่เท่าแม่ทำเนาะ
ไม่เท่าน้องทำ
เออ อร่อยไม่เท่าน้องทำทุกคนคะ ตอนนี้ก็พาคุณดาเรนไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่2กันนะคะ นั่งรถใหม่สบายใจจัง
ค่ะ
<laughs> รถกว้างมาก นุ่ม ขับรถกระบะ แต่มีความรู้สึกว่าขับรถเก๋งนะคะ ความรู้สึกนี้คือแบบเป็นอะไรที่ว่าอยากได้มากๆ เดี๋ยวรอดูคุณดาเรนฉีดวัคซีนกันค่ะ ทุกคนเดี๋ยวให้คุณอเลง
อายุชี้อายุชี้นั่นแหละ
เข้าไปฉีดวัคซีนคนเดียวนะคะ เรารออยู่ในรถ <laughs> จริงๆ อยากเข้าเป็นเพื่อนแต่กลัวมันจะยุ่งนะคะ รู้สึกว่าจะ busy เดี๋ยวเรารออยู่ข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่รอทำอะไรกันสองคนไม่รู้ ทุกคนคะในขณะที่รอคุณอเลนเราก็มานั่งคุยกันนะคะฟ้าใสก็อยากจะถ่ายรูปอ๋ออยากให้เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะล่ะ ก็ใส่แมสอันนี้
อะไร ดูดิทุกคนเป็นสาวสวยน่ารักตัวสูงใหญ
สูง 156เนาะ
่ 57แล้วลูก
56ถูกจ้ะ
วันนี้คุณอเลนมาฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะ แล้วก็วันเสาร์ที่จะถึงนี้วิกกี้ก็จะมาฉีดเข็มที่ 2
ไม่เห็นน้องเลยเห็นแล้วมั้ง
คุณผู้ชมคะ เราสองคนก็นั่งรอไปนะคะ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปเล่นกันนั่งเมาส์มอยแม่ลูกกันนะคะ ตอนแรกฟ้าใสบอกจะไม่มา พอได้นั่งรถใหม่มา
ก็ลาเลนบอกให้มาไง ให้มา test รถดีก็จะไม่มาหรอก
ลองขับรถใหม่คือวันนี้นะคะ คุณดาเลน อาทิตย์ที่แล้วที่ว่าเราไปดูรถ แล้วคุณดาเลนเขาก็สั่งรถมานะคะ <laughs> สั่งเหมือน Delivery เลยก็คือคนขายเขาเอา มาส่งถึงหน้าบ้านเลย แล้วเราก็แบบเสียงกิ่ง หน้าบ้านดังก็นึกว่า ไปรษณีย์มาที่ไหนได้ คุณดาเลน ไม่ยอมบอกเราทำเป็นจะเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> ว่า รถมาส่งถึงบ้าน คุณดาเลนก็ประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอ มีคนมาแล้วเขาก็จะเดินออกไปที่ประตูแล้วเขาบอกว่า ที่รักคุณมานี่สิมาให้มาดูอะไร แล้วเขาก็ จับ ผ้าปิดปากไปด้วยวิกกี้ก็เลยเอ๊ะ จะไปเปิดประตูให้คนเข้ามาแล้วทำไมต้องไป เอาผ้าเมสไปด้วยนะคะ ก็งงแล้วเขาก็เรียกวิกกี้ไปดูปรากฏว่า
ปรากฏว่ารังแคเต็มเสื้อสีดำตรงนี้เลย
มีรถใหม่มาจอดอยู่หน้าบ้านทุกคนก็ซื้อรถกระบะนะคะ เพราะว่าวิกกี้จำเป็นจะต้องใช้ในการขายของออกบูธนะคะ คุณนเรนก็เลยจัดรถกระบะใหม่ล่าสุด
คุณอาเลนก็เลยจัดยาสระผมให้ใหม่
เอี่ยมเลยนะคะ
เรารู้ไหมจะตัดออกเท่านั้น
ก็คือว่าเอาใจเมียสุดๆ
ไม่จะตัดออกเท่านั้นเหรอ
ข้างรักเมียนะจ๊ะ
ไม่จะตัดออกเท่านั้นเหรอ
ไม่ตัดค่ะ ให้น้องคุย
คืออะไรจะถ่าย
เรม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 
เขาเรียกว่าลิปกลอส
ลิปกลอสไม่มีสี
ใช่ไง
มันจะสวยเหรอลูก
มันทำให้ปากเป็นใสๆอ่ะ ได้เอออันนี้ ของน้อยไม่มีของแต่ว่าคนซื้อเยอะ โอ้